วันนี้พามาซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ LG นะครับ ตัวนี้คือปั่นแห้งไม่ได้มันจะขึ้น u ห้า นะครับ u ห้า นะครับ อันนี้มันกำลังปล่อยน้ำทิ้งกำลังปั่นนะครับ รอดูสักครู่ นี่นะครับ U ตัวเล็กแล้วก็ห้านะครับ ตัวนี้เป็นเพราะว่าเซ็นเซอร์กันสั่นนะครับของมันเสียนั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์กันสั่นคือตัวนี้ครับ มันยึดอยู่กับถังนะครับ ต่อให้เราจะเอาตัวนี้ออกมานะครับ เอามาแล้วก็ test ทดลองนะครับ โดยการเอาไปวางที่อื่นนะครับ ไปวางไว้ที่อื่น แล้วก็ทำงานมันก็ทำงานไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้สังเกตนิดนึงครับ เวลาเราซื้อมามันจะเป็นสีดำนะครับ ต้องซื้อตัวสีดำเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นตัวใหม่เป็นสีขาว ใช้แทนกันไม่ได้นะครับ ต้องใช้สีดำเท่านั้นนะครับ สีดำที่เบิกศูนย์เท่านั้นนะครับ เวลาผมเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าผมจะเปลี่ยนจากของแท้จาก LG เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูนะครับ อันนี้หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จนะครับ มันสามารถขึ้นรอบสูงได้นะครับ เมื่อกี้มันไม่สามารถขึ้นรอบสูงได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะเซ็นเซอร์กันสั่นนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอาการ u ห้า นะครับ เปลี่ยนของแท้เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นใช้กันไม่ได้นะครับ ต้องเป็นสีดำนะครับ สีขาวความถี่ไม่ตรงกันนะครับ ขอบคุณครับ